ทุกคนดูให้ดีนะครับ นี่คือวิธีกินฟักทองแบบเทพๆ ที่กำลังฮิตมากในโลกออนไลน์ช่วงนี้ ร้านอาหารข้างล่างขายจานละ 88 แต่ทำเองที่บ้านใช้เงินไม่กี่บาท กรอบนอกนุ่มใน เค็มหอมอร่อย จนเด็กๆ ที่ปกติเลือกกินยังแย่งกันกินเลยครับ เตรียมฟักทองที่เก็บมาจากต้น ผ่าครึ่งออก ควักไส้ด้านในออกให้หมด แล้วหั่นเป็นเส้นยาวๆ ขนาดพอดีคำ ตั้งหม้อน้ำให้เดือด แล้วใส่ฟักทองลงไปลวกประมาณ 30 วินาที ตักขึ้นใส่ชามใบใหญ่ เติมแป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะพูนๆ คลุกให้เข้ากัน ให้ฟักทองเคลือบแป้งทั่วทุกชิ้น ตอกไข่หนึ่งฟองใส่ชามเปล่า คนให้ไข่แตกและเข้ากันดี มีคำพูดว่าช่วยกดหัวใจคือมิตรภาพ ไม่กดคือสิทธิ์ของคุณ แต่ถ้าใครได้เห็นคลิปนี้แล้ว ช่วยกดหัวใจให้ผมสักหน่อยนะครับ ถือว่าผมติดบุญคุณคุณหนึ่งครั้ง ขอบคุณมากจริง ๆ ครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนประมาณ 60% แล้วค่อยๆ ใส่ฟักทองลงทอด อย่าเพิ่งคนทันทีนะครับ ให้เวลาเขาเซ็ตตัวก่อน ทอดจนสีเหลืองทองกรอบนอก แล้วตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน ตั้งกระทะใหม่ ใส่น้ำมันนิดหน่อย ตามด้วยซอสไข่เค็ม 2 ช้อนโต๊ะ ใช้ไฟอ่อนๆ คนให้ซอสเริ่มเดือดและเป็นฟอง เทฟักทองที่ทอดไว้ลงไป คลุกให้เข้ากันเร็วๆ ปิดไฟแล้วโรยต้นหอมเล็กน้อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ฟักทองไข่เค็มสูตรนี้ กรอบนอกนุ่มใน หอมอร่อยกลมกล่อม เด็กๆ ที่บ้านผมแย่งกันกินเลย ช่วงปิดเทอมนี้แนะนำให้ลองทำเลยครับ